สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าเราเล่นเกมเนี่ย มีคนทักมาเยอะว่าทำไม iPhone ชาร์จได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันชาร์จต่อไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมาพูดถึงว่าสาเหตุเนี่ยมันมาจากอะไรแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย เริ่มแรกเนี่ยอยากให้เราเข้ามาตรงที่การตั้งค่าแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เข้ามาตรงแบตเตอรี่เนี่ยครับ แล้วก็จะมาดูว่าประวัติการใช้งานการชาร์จแบตเตอรี่ของเราเนี่ยมันใช้เวลาไหนมากที่สุด แล้วก็เราทำอะไรกับแบตเตอรี่บ้างนะครับ คือการใช้งานการชาร์จหรือว่าชาร์จไปขณะเล่นอะไรเงี้ย เข้ามาตรงที่กราฟก็จะเห็นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกเวลาดูได้นะครับว่าเวลาทั้งหมดหรือว่าเราจะเลือกเป็นช่วงชั่วโมงก็ได้ ก็คือเป็นแท่งๆ อย่างคลิกมาเนี่ยก็สังเกตด้านล่างมันจะมีบอกว่าการใช้แบตเตอรี่ของแอป สิบแปดศูนย์ศูนย์ สิบเก้าศูนย์ศูนย์ ก็คือตรงที่ผมเลือกอยู่ ณ ตรงนี้ก็คือแท่งสีเขียวสี่แท่งก็คือ สิบห้า นาที สี่แท่งก็คือ หนึ่งชั่วโมงหกสิบ นาทีนะครับ ก็จะมีบอกว่าเราชาร์จที่เป็นรูปสายฟ้าเนี่ยคือเราชาร์จเวลาเนี่ยตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่ม เราเริ่มชาร์จมา ขณะที่เราชาร์จอยู่มันก็จะเป็นแท่งสีทึบตลอดเวลานะครับ เป็นสีทึบๆ เห็นไหมครับ สีทึบๆจางๆ ที่ไม่ใช่แท่งสีเขียวเข้มนะครับ จะหมายถึงว่าขณะนั้นเราชาร์จแบตอยู่ ส่วนถ้าเป็นแท่งสีเขียวโดยไม่ทึบเลยเนี่ย ช่วงนั้นมันจะบอกว่าเราเล่นโดยไม่มีการชาร์จ คือเราไม่ได้ชาร์จแบตนะครับ คือเราเล่นโทรศัพท์ปกติมันก็จะเป็นกราฟลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้น แท่งที่เราคลิกเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นทุก สิบห้า นาทีนะครับ ก็คือ สี่ แท่งเท่ากับ หกสิบ นาที ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง ส่วนที่มันหายไปล่ะ ทำไมช่วงตั้งแต่ประมาณ สี่ ทุ่มของผมหายไป จนถึงช่วงประมาณ หกโมงเช้านะครับ ถ้าเราดูจากกราฟเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันแหว่งไป ก็คือช่วงนั้นนะผมปิดเครื่องชาร์จ เพราะว่าเวลานอนเนี่ยผมจะปิดเครื่องแล้วก็ชาร์จแบตไว้เพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่ไปในตัวนะครับ พอประมาณ หกโมงเช้าเนี่ยผมก็เริ่มเปิดเครื่องนะครับ ผมก็เล่นจนถึงประมาณเที่ยง ณ เวลานี้เนี่ยผมยังไม่ได้ชาร์จแบตเลย ก็คือเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยก็จะลดลงมาเรื่อยๆ ตามกราฟสีเขียวนะครับ ตรงทางขวามือนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย iPhone เนี่ยก็จะจำประวัติการชาร์จแบตเราจากกราฟตรงนี้แหละ ที่เอามาจำว่าเราถอดสายชาร์จเนี่ยประมาณกี่โมงของทุกวันนะครับ มาเก็บว่าถ้าเราตื่นมาก่อนเนี่ยเราอาจจะเห็นแบตเตอรี่เราเนี่ยอยู่ที่แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่เต็มร้อยสักทีอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะเริ่มชาร์จให้เต็มร้อย ก็ต่อเมื่อ ใกล้เวลาที่เราตื่นประมาณนั้นนะครับ เพื่อเป็นการถนอมอายุการใช้งานเพราะว่าเราเสียบสายชาร์จไว้ตลอดเวลาจะทำให้แบตเสื่อมสภาพเร็วขึ้น รูปนี้ก็จะแสดงการที่ว่า iPhone เนี่ยชาร์จแบตจะเร็วที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกพอเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเริ่มชาร์จแบตช้าแล้วนะครับ ยิ่งถ้าอุณหภูมิห้องสูงหรือว่าเราเล่นไปชาร์จไปเนี่ยเครื่องมันร้อนมันจะชาร์จไม่เข้านะครับ ให้ถอดเคสเพื่อเป็นการระบายความร้อนช่วยก็ได้นะครับ ยิ่งถ้าเราเล่นเกมไปชาร์จไปด้วยเนี่ยเครื่องจะร้อนมากนะครับ ลองถอดเคสดูแล้วลองจับดูจะรู้นะครับ บางคนไม่เคยถอดเลยเล่นอย่างเดียว โอ้โห บอกทำไมมันกระตุก ทำไมมันแหลกอะไรเงี้ย ความจริงเครื่องเนี่ยมันร้อนมากแล้วนะครับ แล้วชาร์จแบตไม่ค่อยจะเข้า แล้วก็ทำให้เสื่อมไปด้วย ส่วนเรื่องการชาร์จแบตเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอให้แบตหมดนะครับ มีโอกาสว่างเมื่อไหร่ชาร์จได้เลย ไม่ต้องกลัวเสื่อมนะครับ เพราะว่ารอบการนับการชาร์จเนี่ยมันจะอยู่ที่การคายประจุนะครับ อย่างรูปภาพรายละเอียดที่เอามาอ้างอิงนี่ก็คือทาง Apple เขา บอกมาชาร์จได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องรอรอบ เดี๋ยวจะมีรูปภาพการคายประจุ การคำนวณให้ดูอีกทีนึงนะครับ ส่วนอุณหภูมิที่เหมาะแก่การที่เราชาร์จเนี่ยคือไม่เกิน สามสิบห้า องศานะครับ อากาศหนาวบ้านเราคงคงไม่ต้องพูดถึงหรอก พูดถึงแค่ว่ามันร้อนก็พอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปตอนแรกคือ ถ้าจำเป็นต้องชาร์จไปเล่นไปเนี่ยให้ถอดเคสโทรศัพท์ออกด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเครื่องตัวเองร้อนขนาดไหน นะครับ ไม่ใช่เฉพาะ iPhone อย่างเดียว iPad iPod ก็ได้นะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องการอธิบายเรื่องการคายประจุนะครับ อย่างที่บอกว่าโทรศัพท์ iPhone เนี่ยสามารถชาร์จได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องรอให้แบตหมดแล้วค่อยชาร์จนะครับ เพราะว่ามันจะนับรอบการชาร์จเป็นหนึ่งรอบเนี่ยอยู่ที่การคายประจุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะนับหนึ่ง สมมุติว่าวันนี้เราเล่นไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอข้ามไปอีกวันนึงเนี่ย เราเล่นไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะชาร์จตอนไหนไม่รู้แหละ แต่ว่าเราเสียแบตเตอรี่ไปเนี่ย เจ็ดสิบห้า บวก ยี่สิบห้า ก็คือเป็น หนึ่งร้อย เท่ากับนั่นคือ หนึ่ง รอบการชาร์จ จะนับที่การสูญเสีย ของแบตเตอรี่คายประจุออกไปนะครับ เป็นหนึ่งรอบการชาร์จ ไม่ได้นับที่การชาร์จบ่อยไม่บ่อยแต่อย่างใดนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะอธิบายเร็วหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างจะยาวนะครับ ก็อยากให้มันแบบว่ารวบรัดเวลามันจะได้ไม่ไม่เยอะมากนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ